สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รู้รอบรถ Auto Knowledge Podcast ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของรถยนต์ที่เป็นไอคอนจริง ๆ นะครับ ด้วยสไตล์ย้อนยุคที่ผสมกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ได้แบบลงตัวมาก นั่นก็คือ MINI ในยุคที่อยู่ภายใต้การดูแลของ BMW นี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาไล่ไทม์ไลน์วิวัฒนาการของ New MINI กันแบบละเอียดเลยนะคะ ตั้งแต่เจนแรกสุดปี 2001 ไปจนถึงเจนล่าสุดที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวแล้ว โดยอ้างอิงข้อมูลจากทั้งอินโฟกราฟิก แล้วก็บทความวิกิพีเดียที่สรุปไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการพาไปสำรวจว่าในแต่ละยุคเนี่ยมินิมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอะไรบ้าง อะไรที่ทำให้รถคันนี้ยังครองใจคนได้ทั่วโลก แล้วอนาคตของแบรนด์จะเป็นยังไงต่อไป โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของการกลับมาอีกครั้งในปี 2001 เลย Generation แรก รหัส R50 R52 R53 นี่คือการปลุกชีพตำนานขึ้นมาใหม่เลยนะครับ
เป็นการปลุกชีพที่คือเบื้องหลังมันมีเรื่องราวน่าสนใจมากเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมันมีการถกเถียงกันหนักมากระหว่างทีมของโรเวอร์ที่อยากให้มันเป็นรถราคาประหยัด
อ๋อ คือให้มันเป็นรถเล็กๆสำหรับคนทั่วไป
ใช่ค่ะ แต่ทาง BMW มองอีกมุมเลย เขาอยากให้เป็นรถสปอร์ตขนาดเล็ก เป็นรถพรีเมียมไปเลย ซึ่งสุดท้าย วิสัยทัศน์ของ BMW ก็ชนะไป
แล้วเรื่องดีไซน์ล่ะครับ ผมว่ามันทึ่งมากนะ ที่ดีไซเนอร์อย่างแฟรงค์สเตฟเฟนสันทำให้มันดูใหม่ แต่ก็ยังมีความเป็นมินิเดิมอยู่ครบเลย
เขาเก่งมากค่ะ แล้วมันมีเกร็ดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ดังมากเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับดีไซน์ด้วย
เรื่องอะไรล่ะครับ
เรื่องปลายท่อไอเสียของรถต้นแบบค่ะ คือตอนที่แฟรงค์สเตเฟนสันกำลังจะ present รถดินเหนียวต้นแบบเนี่ย เขานึกขึ้นได้ว่า เออ ลืมทำท่อไอเสีย
เดี๋ยวนะครับ จริงเหรอครับ ลืมชิ้นส่วนสำคัญขนาดนั้นเลย
จริงค่ะ เขาเลยรีบวิ่งไปหยิบกระป๋องเบียร์เปล่า มาตัดครึ่ง ขัดสีออก แล้วก็ติดเข้าไปที่ท้ายรถเฉยเลย
โห แล้วผลเป็นไงครับ
ปรากฏว่าคณะกรรมการบริหารชอบดีไซน์โดยรวมมากค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องแก้แล้วทำให้ปลายท่อไอเสียจากกระป๋องเบียร์เนี่ยได้เข้าสู่สายการผลิตจริง
เหลือเชื่อ นี่มันสะท้อนความขี้เล่นของแบรนด์ตั้งแต่ยังไม่ผลิตเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ส่วนในทางเทคนิคนะคะ รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ Tritec แล้วก็ใช้ช่วงล่างหลังแบบ Multi-Link ที่ขึ้นชื่อเรื่องการเกาะถนนมาก
อ๋อ นี่หรือเคล็ดลับความสนุกแบบโกคาร์ทของเขาสินะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วเจนนี้ก็ยังมีรุ่นพิเศษอย่าง Mini Cooper S with John Cooper Works GP Kit ในปี 2006 ที่เป็นรุ่นน้ำหนักเบา ผลิตจำกัดแค่ 2,000 คันด้วย
ครับผม โอเค เข้าสู่เจเนอเรชันที่ 2 ในปี 2006 รหัส R56 R57 แม้ภายนอกจะดูคล้ายเดิมมากเลยนะ
ดูเผินๆเหมือน minor change นะคะ แต่จริงๆ คือทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบใหม่หมดเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างก็มีเหตุผลซ่อนอยู่ด้วย อย่างตัวรถที่ยาวขึ้น 60 มิลลิเมตร แล้วฝากระโปรงหน้ายกสูงขึ้นเนี่ย
ครับ อันนี้ผมก็สงสัยอยู่
ก็เพื่อผ่านมาตรฐานความปลอดภัยของคนเดินทางค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่ย้ายไปรวมในโคมไฟหน้า
อ๋อ มีเหตุผลด้านกฎหมายนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือไฟหน้าที่เมื่อก่อนจะยกขึ้นไปพร้อมฝากระโปรงเนี่ย พอมาเจนนี่มันจะยึดติดกับตัวถังละ
อันนี้ก็กฎหมายเหมือนกันเหรอครับ
อันนี้เป็นข้อบังคับของฝั่งอเมริกาค่ะ ส่วนช่องดักลมบนฝากระโปรงของรุ่น Cooper S ที่หลายคนสงสัย
ใช่เลย ในเจนนี้มันกลายเป็นของตกแต่งไปแล้ว ไม่ได้เป็นช่องลมจริง ๆ เหมือนรุ่นแรก
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเขาย้ายอินเตอร์คูลเลอร์ไปไว้ด้านหน้าเครื่องยนต์แล้ว ช่องลมด้านบนเลยไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป
เข้าใจแล้วครับ แล้วยุคนี้คือยุคที่มินิเริ่มแตกตัวถังออกมาเยอะมากเลยใช่ไหมครับ ทั้ง Clubman Convertible Coupe
ใช่เลยค่ะ เป็นยุคของการขยายลายผลิตภัณฑ์จริง ๆ แล้วก็มีลูกเล่นสนุกๆ ด้วยนะ อย่างรุ่นเปิดประทุนจะมีสิ่งที่เรียกว่า Openometer
Openometer คืออะไรครับ
เป็นตัวนับเวลาค่ะว่ารถถูกเปิดหลังคาขับมานานแค่ไหนแล้ว
<laughs> มีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เป็นกิมมิคที่น่ารักมากเลย
น่ารักมากค่ะ แล้วเทคโนโลยีอย่าง Efficient Dynamics ก็ถูกนำมาใช้ในยุคนี้ รวมถึงการเปิดตัวรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็รุ่น John Cooper Works หรือ JCW ที่ประกอบจากโรงงานโดยตรงก็เริ่มในยุคนี้เหมือนกัน
โอ้โห เครื่องขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอมาถึงเจเนอเรชันที่ 3 ที่เปิดตัวปี 2013 รหัส F55 F56 F57 อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งเลยนะ รถใหญ่ขึ้นแบบเห็นได้ชัดมาก
ใหญ่ขึ้นจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ารถถูกสร้างบนแพลตฟอร์มใหม่ของ BMW ที่ชื่อว่า UKL1 ยาวขึ้น 98 มิลลิเมตร กว้างขึ้น 44 มิลลิเมตร
และที่สำคัญคือมี MINI 5 Door Hatchback เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ ส่วนหัวใจหลักคือขุมพลังใหม่เลย มีการนำเครื่องยนต์ Twin Power Turbo 3 สูบมาใช้เป็นครั้งแรกในรุ่น One แล้วก็ Cooper
ครับ แล้วภายในก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลย มาตรวัดความเร็วทรงกลมอันใหญ่ ๆ ตรงกลาง หายไปแล้ว
ใช่ค่ะ กลายเป็นจอแสดงผลของระบบ Mini Connected แทน ซึ่งตอนแรกแฟน ๆ ก็บ่นกันเยอะเลยนะคะว่าเสียเอกลักษณ์ไป
ผมก็คนมึงแหละครับที่เสียดาย
แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของยุคนี้จริง ๆ ก็คือการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบคันแรกค่ะ
Mini Electric หรือ Cooper SE ในปี 2020 นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ นี่คือสัญญาณที่บอกทิศทางของแบรนด์ในอนาคตเลย แล้วในขณะเดียวกัน เขาก็ยังเอาใจสายซิ่งด้วย รุ่นพิเศษ John Cooper Works GP ที่มีกำลังถึง 302 แรงม้า
แดงที่สุดเท่าที่เคยผลิตมาเลยใช่ไหมครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ ผลิตจำกัดแค่ 3,000 คัน เป็นการส่งท้ายที่สมศักดิ์ศรีมาก
และแล้วก็มาถึงเจเนอเรชันล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน ซึ่งยุคนี้ผมว่าน่าสนใจมาก เพราะมินิเลือกเดินกลยุทธ์แบบ 2 ทางขนานกันไปเลย
น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ทางแรกคือรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบในรหัส J01 ที่ใช้ชื่อว่า Mini Cooper คันนี้สร้างบนแพลตฟอร์มสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งพัฒนาร่วมกับ Great Wall Motor และผลิตในประเทศจีน
เดี๋ยวนะครับ ผลิตในจีนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดีไซน์จะเรียบง่ายแต่ล้ำสมัยภายใต้แนวคิด Charismatic Simplicity ภายในนี่เด่นมาก คือมีแค่จอ OLED ทรงกลมตรงกลางจอเดียวเลย
โอ้โห กล้าหาญมาก
ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Mini Operating System 9 ค่ะ
โอเค นั่นคือทางของไฟฟ้า แล้วอีกทางสำหรับคนที่ยังรักเครื่องยนต์สันดาปนะครับ
ยังมีอยู่ค่ะ เป็นรุ่นที่ใช้รหัส F65 F66 F67 ซึ่งเป็นการนำโครงสร้างของ Gen 3 มาปรับปรุงครั้งใหญ่เลย ทั้งหน้าตาเทคโนโลยีภายในให้ใกล้เคียงกับรุ่นไฟฟ้า แต่ยังคงผลิตที่โรงงานในเมืองออกซฟอร์ดประเทศอังกฤษเหมือนเดิม
อ๋อ แปลว่าตอนนี้เรามีมินิที่หน้าตาคล้ายกันมากๆ 2 เวอร์ชั่นวางขายพร้อมกัน แต่คันหนึ่งเป็นรถไฟฟ้าล้วนผลิตจีน อีกคันเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปผลิตอังกฤษ แบบนี้แหละครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นการแยกสายการพัฒนาและการผลิตที่ชัดเจนมาก รุ่นไฟฟ้า J01 ก็จะมีให้เลือกทั้ง Cooper E และ Cooper SE ที่มีขนาดแบตเตอรี่กับระยะทางวิ่งต่างกันไป โดยรุ่น SE วิ่งได้ไกลสุดถึง 402 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งเลย
โห ก็ถือว่าใช้ได้จริงจังแล้วนะ
ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของมินิที่จะเปลี่ยนผ่านสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว
จากการเดินทางทั้งหมดนี้จะเห็นว่ามินิไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ
ไม่เคยหยุดนิ่งเลยค่ะ ตั้งแต่การเกิดใหม่ในฐานะรถสปอร์ตขนาดเล็ก จนมาถึงการแยกตัวเป็นสองเส้นทางที่ชัดเจน ระหว่างรถไฟฟ้าที่ผลิตในจีน กับรถสันดาปที่ยังคงฐานการผลิตในอังกฤษ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดนะคะว่า แบรนด์รถที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานขนาดนี้ จะสามารถรักษาจิตวิญญาณ หรือตัวตนดั้งเดิมไว้ได้ยังไง ในวันที่เทคโนโลยีหลักและฐานการผลิตมันเปลี่ยนไปขนาดนี้
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากรถยนต์คันเล็ก ๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ สู่การเป็นแบรนด์ที่มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย และพร้อมจะก้าวเข้าสู่โลกอนาคตอย่างเต็มรูปแบบ สวัสดีแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป